อดีตคู่รักอายุห่าง แฟนคลับเชียร์รีเทิร์น ฝ่ายชายตอบชัดมีโอกาสไหม แฟนคลับหลายคนยังลุ้นว่าพวกเขาจะมีโอกาสรีเทิร์นรักกลับมาเป็นชีวิตคู่กันอีกครั้งระหว่างนิวเคลียร์ หรรษา และดีเจเพชรจ้า ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เปิดใจต่อหน้าหลังเลิกกันไป แต่ยังทำหน้าที่พ่อแม่เป็นพี่น้องและอยู่บ้านเดียวกัน ใช้ชีวิตปกติไม่มีโกรธเกลียดอะไร ล่าสุดดีเจเพชรจ้าได้เปิดใจผ่านสื่อแล้วถึงเรื่องโอกาสรีเทิร์นที่แฟนคลับลุ้น ซึ่งเขาตอบชัดเจนว่าน่าจะไม่มีรีเทิร์นแล้วนะ เพราะจุดนี้นางและพี่มีความสุข แฮปปี้ดี เหมือนไม่มีอะไรติดขัด ไม่มีอะไรที่ไม่อยากมองหน้ากันอะไรก็ไม่มี มันไม่เหมือนตอนที่เป็นคนรักที่มีบางจุดเราต้องตึงใส่กัน ชอบนั่นไม่ชอบนี่ แต่มาอยู่จุดนี้ อย่างเช่นเราชอบอันนี้เราก็สั่งมาเลย และสั่งเผื่อเขา จะกินก็ดี ไม่กินก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าความเป็นความสัมพันธ์แบบเดิม ไม่กินก็อาจจะมีงอนก็ได้ แบบนั้นแหละ ซึ่งจริงๆ มันก็เป็นทุกคู่แหละ แต่แบบนี้อยู่ร่วมกันง่ายขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้นิวเคลียร์ก็ได้ตอบชัดเรื่องนี้ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมไปแล้วว่า หลายคนดูรายการบอกมีโอกาสรีเทิร์น บอกเลยครับว่าตอนนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันและแฮปปี้มากๆ กับตรงนี้เราไม่คิดเรื่องนั้นกันเลย คิดแต่ไทก้าครับ